สวัสดีค่ะ กินข้าวเหรอคะ หนูกินข้าวกับอะไรคะ หนูกินข้าวกับอะไรคะ
ที่มา กินนั่งเนี่ยนะถึง
อุ้ยน่าอร่อยจังเลยคนสวยคนสวย
หน้าตาอย่างนั้น อืมบอก
คนสวยกินข้าวเองเก่งจังเลยค่ะ
ก็ไหวแล้วแม่
เก่งจังเลยค่ะ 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 อืม เก่งเก่ง อุ้ยอร่อยไหมคะ
เห็นอีบอเห็นสาย
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม <laughs> อร่อยไหมคะหนู คนสวย คนสวยสวยอร่อยไหมคะ
มากินกับน้องนาริตาจังจ้า กินให้พี่น้องเลยลูก
อร่อยไหมคะ
ซอยเนี่ย ตัวเบิ้ลเด้อ ก่อนเนี่ย โอ้คุณบอลแถวที่กี่เขาแชร์แต่ว่าที่ เออ
อร่อยไหมคนสวย
อ่ะป้าอีกไหม
อร่อยไหมคนสวย
อ่ำอ่ำอ่ำอย่าไปสีนะ
ค่ะสีหน้าเบิดละบาดนี้
จะไปสีเฮ็ดอีหยังอยู่นี่ อืม เฮ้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 
อร่อย อร่อยอร่อย อร่อย
เมื่อไง
อร่อย อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยค่ะ อืมอร่อยค่ะ
เปิดการบอก
คนสวย
เอาบิสเนสบอก บิสเนสโอเคนะ
คนสวยของคุณแม่ค่ะ
บิสเนสก็ไม่แพงหรอก
คนสวยของคุณแม่คุณพ่อค่ะ
สี่ห้าหมื่น
ของป้าป้าหมาม่าค่ะ
อร่อยไหมคะพี่น้องกองไปแซ่บปะจ้าบอกพี่น้องลูก
แซ่บบ่จ้า
มีว่าแล้วว่าแล้ว
แซ่บบ่จ้าแซ่บบ่
มาเบียดเด้อมัน
อร่อยไหมคะ
ก็บอกกล่องเขาเขาจะได้แค่ต่อกินกับเอสเอ น้ำ
อร่อยไหม
ที่เราเป็นคลิปนี้
เอ้ากลับแล้วเหรอคะสวัสดีค่ะ
มาเนี่ยมาคู่กูมาเริ่มไป
พวกหมอมา
ว่าอะไร อืม
มองหาพี่น้ำตาลหน่อยค่ะ <laughs> อร่อยไหมหนู อร่อยไหมคะคนสวย
เนี่ยป้าตาเสียมัน
คนสวยของยายอร่อยไหมคะ
มัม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 จ้า จ้าขอปลาขอปลาพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ร่วมรักกัน
น้ำตาลสั่งอะไร
เออ
จ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย
จ้า จ้า
เรียนที่หลัง
สวัสดีค่ะ
เรียนที่หลัง
ไปเรียนดินได้ว่างพยายามปลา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 
สวัสดีค่ะคนสวย
แม่พ่อขอกินด้วย
<coughs> ขวัญใจของยาย ขวัญใจของยายค่ะ
สวัสดีครับ ตื่นโมงเหรอครับ บ๊ายบาย มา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 
มีว่าจะ ลูกบ่นอน ลูกบ่นอนของน้ำเที่ยวของน้ำมันท้องเสีย
โอ้
<laughs>
ฉันก็ประกล้าศกินไม่ได้ทั้งมองเสียง
บ้านป้าไฟดับไป
ได้กินไหมคะ คุณแม่ป้อนหนูหน่อยค่ะคุณแม่ ไม่ได้กินแล้วนั่น
กินเถิดแม่เอ้ยมันดีเบิดมันดีบูดแล้ว ผิดทาง เสื้อมือสวนมัน มีตอนอย่างบนนี้ ขอใครมาบดใส่ไม่ต้องมา อาม่ามันถือพี่ถือว่ากันถือไป ใครถือพี่ไป อัน
ผมดำดี
บดใส่บดใส่ข้าวต้ม
ผมดำดีแต่ลูก
สวัสดีค่ะ
ผมดำปิดปีเลย ผมหนูสวยจังเลย
ค่ะ
ผมมีน้ำหนักจังเลยค่ะ
ค่ะ
ผมหนูสวยจังเลยค่ะ
อืม
ผมหนูสวยจังเลยค่ะ เป็นดำเงางามเลยค่ะ ผมดำเงางามเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลเออ
ครับผมว่าไง
กินข้าวจ้า
ครับ
ที่ใส่
ใครมาก็เดี๋ยว
ป้าที่มันจะแซ่บแท้
ใครคะคุณป้าเหรอคะ คุณป้าโทรหาหนูค่ะ
ติดด่าอยู่โจ๊กนะ
กินโจ๊กค่ะ
ยังกัน
ความสุขของผมเกิดขึ้นง่ายๆด้วยไฮโรส แค่เปลี่ยนวิปครีมขึ้นฟูสี่เท่า คงตัวนานหกชั่วโมง